นะครับ เดี๋ยว ใครนั่งวันเนี้ย อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่าร้อมเลยนะครับใครนั่งวะ <laughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรา Happy Birthday ร่วมกันนะครับผม
ครับผม
เอาสิ
ผมอ่ะพร้อมยัง
พร้อมยังครับพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะ เอขึ้นเลย
พร้อมไหมฮะ
พร้อมยังฮะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วร้องพร้อมกันนะครับห้าสี่สามสอง Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
อ่ะเป่าเค้กนะครับอธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย อ่ะจะเรามาฟังว่าอนันต์จะอธิษฐานว่าอะไร
อธิษฐานในใจ เฮ้ยไอ้บ้าเนี่ยอยากก็รู้อีก
เอ้าแม่เขาก็แม่แม่หลายท่านก็อยากรู้ว่าน้องอธิษฐานว่าอะไร
เออ
อดีพอไม่ดีพออธิษฐานว่าอะไรรู้
ดิพออยากได้ของเล่น
อ่ะเอาเป่า Happy birthday
Happy birthday to เสียงปรบมือมา
to you ขอบคุณครับอ่ะขออนุญาตนะครับ ให้พี่ท็อปนะครับผมนะครับอวยพรให้กับน้องนันด้วยนะครับพี่ท็อปเชิญครับ
ครับผม อ่ะเอเอาไมค์ตัวนี้ครับ
นี่ดีกว่า
ครับก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มายังไม่ได้สวัสดีกันเลยเนาะคือคือแบบพอมาถึงปุ๊บก็เห็นสนุกกำลังสนุกสนานกันก็เลยอ่ะโอเคปล่อยให้แม่แม่สนุกกันไปก่อนนะฮะโอเคก็
อ่ะ
ครับผมครับ คุณแม่สวัสดีนะครับ
ทีมงาน